นี่คือชิปที่กินกับสูตรดิปเฮลตี้แล้วอร่อยมาก เห็นกรอบขนาดนี้แต่ไม่ผสมแป้งไม่ผสมโอ๊ตและโปรตีนสูงด้วยทุกคน พูดไปใครจะเชื่อว่าเขาทำมาจากอกไก่ แต่ว่าทำมาจากอกไก่จริงๆค่ะ กรอบถึงใจเอาไปจิ้มกับดิปเฮลตี้สูตรไหนก็อร่อยมากๆ แล้วสูตรนี้คือ boost โปรตีนขั้นสุดเพราะใช้อกไก่ 2 อกปั่นให้ละเอียด วัตถุดิบหลักของเรามีแค่นี้เลยทุกคน จากนี้เนี่ยจะเป็นการปรุงรสแล้วก่อนปรุงรสนะคะ เราจะใส่เบกกิ้งโซดาประมาณครึ่งช้อนชา ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะทุกคนเดี๋ยวรสชาติมันจะเฟื่อน จากนั้นปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะพัดใช้เป็นผงกระเทียมผงปาปริก้าพริกไทยดำออริกาโนคลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน วางบนกระดาษไขแล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยๆเดี๋ยวเราจะรีดให้น้องเป็นแผ่นบางๆพัดใช้แรปพลาสติกวางทับก่อนจากนั้นนะคะ ก็นำไม้รีดแป้งมารีดน้องให้เป็นแผ่นที่บางที่สุด ยิ่งบางยิ่งดีเพื่อความกรอบนำไปอบใช้ไฟ 200 องศาเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง อบเสร็จคือประทับใจในความกรอบมากๆ แล้วสีออกมาคือสวยสุดๆ ความเกรียมเนี่ยจริงๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าอย่าอบนานเกินไปเพราะว่ามันจะติดขม ใครอยากได้สรุปสูตรสูตรนี้นะคะ พิมพ์คำว่าชิปอกไก่ เดี๋ยวพัดให้น้องแอดมินส่งให้ค่ะ ส่วนใครที่กำลังลดไขมันอยู่ ตอนนี้เรามีคอร์สวางแผนอาหารเพื่อลดไขมันเริ่มต้นที่ 990 บาท ใครอยากได้แผนอาหารเอาไปทำต่อเอง ใช้ได้จริงแน่นอน พร้อมรับคำแนะนำรายบุคคล บอกเลยว่า Material คอร์สนี้นะคะ แน่นไม่แพ้คอร์สหลักเลย คุ้มมากๆ หรือใครที่อยากได้ทีมโค้ชคอยดูแลส่วนตัว ทั้งเรื่องการกินและการออกกำลังกายแนะนำคอร์สพรีเมียมเลยทุกคน เทรนแบบเข้าใจทำได้จริง ใครสนใจนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจเทรนเดี๋ยวพัดให้น้องแอดมินส่งรายละเอียดพร้อมโปรให้ค่ะ